สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแสดงตัวอย่างบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดูนะครับว่าทางรายงานที่ทางเราจัดทำขึ้นเนี่ยพอเมื่อบันทึกรายรับรายจ่ายแต่ละวันแล้วเนี่ยจะสามารถสรุปผลออกมาเป็นรายเดือน แล้วก็เป็นกราฟที่สวยงามได้ยังไงบ้างนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตารางนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างรายงานกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางที่ใช้ในการบันทึกนะครับ พอเราบันทึกตัวรายรับรายจ่ายของเราแต่ละวันออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเรียกดูรายงานได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างรายงานที่ทางเราได้เขียนขึ้นโดยใช้ Excel นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายงานสรุปรายรับรายจ่ายรายเดือนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เดือนหนึ่งมีรายได้เงินเดือนทั้งหมด ห้าหมื่น นะครับ มีค่ารายได้โบนัสทั้งหมด เจ็ดหมื่น มีรายได้อื่นทั้งหมด ห้าพัน นะครับ สรุปรายได้ของเดือนหนึ่งจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็จะมีสรุปรายจ่ายนะครับ เช่นรายจ่ายค่าเช่าห้องที่ หนึ่งหมื่น บาท รายจ่ายค่าของใช้ในบ้านที่ แปดพัน บาทนะครับ ค่าน้ำประปาที่ ห้าพัน ค่าอาหารที่ หกพัน นะครับ รวมสรุปรายจ่ายของเดือนหนึ่งที่ สองหมื่นสามพันหกร้อย นะครับ แล้วก็ยอดเงินนะครับจะเป็นบวกก็คือมีเงินออมมากขึ้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างรายงานนะครับ แล้วก็เราก็จะมีกราฟให้ดูด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกราฟของเดือนหนึ่งกับเดือนสองนะครับ อันไหนที่เป็น กราฟบวกนะครับ อันนั้นก็แสดงว่าเป็นรายได้นะครับ อันไหนที่เป็นกราฟ คว่ำลงนะครับ อันนั้นก็จะเป็นแสดงรายจ่ายนะครับ รายละเอียดรายได้กับรายจ่ายก็จะแสดงอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีสรุปให้เป็นเดือนๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในตัวรายงานตัวนี้หากเราอยากดูเป็นรายวันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แค่เอาวันที่มาแสดงไว้ตรงนี้นะครับ ลากวันที่มาอยู่ไว้ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นรายงานที่เป็นรายวันเลยนะครับ ก็คือสรุปรายได้ตรงตรงด้านนี้นะครับ กับสรุปรายจ่ายตรงด้านนี้นะครับ ที่เป็นรายวันเลย แล้วเราก็จะเห็นตัวกำไรขาดทุนแต่ละวันเลยนะครับ เราก็จะ track ได้เป็นวันๆว่าแต่ละวันเนี่ยเรามีรายรับเท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วก็มีกำไรขาดทุนในแต่ละวันเท่าไหร่นะครับ สำหรับตัวกราฟอันนี้เราก็จะเห็นเป็นรายวันเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้หากเราอยากจะเปลี่ยนจากรายวันเป็นรายเดือนนะครับ ก็ไม่มีอะไรเราก็แค่ลากตัววันที่ตรงนี้นะครับ ออกไปนอกตาราง อ่า มันก็จะเป็นรายเดือนให้เรานะครับ ทีนี้เราลองมาดูบัญชีรายรับรายจ่ายแบบเปล่าๆกันดู กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีการใช้ตัวรายงานตัวนี้ว่าใช้ยังไงนะครับ ก็คือในชีตนี้จะมีอยู่ด้วยกันสามแท็บด้วยกันนะครับ แท็บแรกเนี่ยจะเป็นแท็บรายงาน อันนี้ยังไม่มีข้อมูลมันก็เลยเป็นเปล่าๆอยู่นะครับ แท็บที่สองจะเป็นตารางที่เอาไว้ใช้บันทึกรายรับรายจ่ายในแต่ละวันนะครับ แล้วก็แท็บที่สามจะเป็นการตั้งค่า ก่อนอื่นที่เราจะใช้รายงานตัวนี้เราจะต้องมาตั้งค่ากันก่อนนะครับ ตัวการตั้งค่าตรงนี้เนี่ยช่อง A วันที่กับช่อง B ประเภทเนี่ยไม่ต้องสนใจ เนื่องจากว่าทางผมได้ตั้งค่ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนช่อง C ผมก็ตั้งค่ามาให้แล้วบ้างนะครับ แต่เข้าใจว่ารายรับรายจ่ายของแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาปรับตัวช่อง C ตรงนี้เองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หากเรามีรายได้อื่นๆ นอกเหนือจากตรงนี้นะครับ หรือว่าเรามีรายได้ไม่เหมือนกับตรงนี้เลย เราอาจจะลบรายได้บางตัว หรือว่าไปเพิ่มรายได้บางอันก็ได้นะครับ สมมุติว่าเรามีรายได้เพิ่มหนึ่งตัว เราก็อาจจะขยับ ตัวกลุ่มตรงนี้ลากลงมาหนึ่งช่องนะครับ เพื่อเพิ่มตัวรายได้ของเราตรงนี้เพิ่มเข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรามีรายได้จากการขายของออนไลน์เป็นรายได้เสริมละกันนะครับ เราก็ใส่ลงไป รายได้นะครับ ขาย ของ ออน ไลน์ นะครับ เราก็ใส่เพิ่มตรงนี้ลงไป ทีนี้หากเรามีค่าใช้จ่ายอื่นๆ นอกเหนือจากนี้นะครับ หรือว่าเราอยากลบตัวไหนก็ลบได้นะครับ แล้วก็เพิ่มค่าใช้จ่ายอื่นลงไปนะครับ สมมุติว่าเรามีค่าใช้จ่ายในการเรียนพิเศษด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราก็เพิ่มลงไปนะครับ ค่าเรียนพิเศษ เป็นต้นนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการเพิ่ม หรือว่าตั้งค่าตัวรายได้กับค่าใช้จ่ายให้เหมาะสมกับเรานะครับ เราจะเพิ่มหรือจะลบหรือจะอะไรก็ได้นะครับ ขอให้ทำอยู่ในช่อง C แล้วก็ขอให้แยกเป็นกลุ่มรายได้อยู่ข้างบน ส่วนค่าใช้จ่ายอยู่ข้างล่างนะครับ ทีนี้ถัดมาเราลองมาดูตัวตารางในการบันทึกกันบ้างนะครับ ตารางในการบันทึกหากว่าเป็นช่องสี นี้นะครับ เราจะต้องกรอกข้อมูลลงไป แต่หากเป็นช่องสีชมพูนะครับ เราไม่ต้องกรอกข้อมูลโดยที่ทางผมได้ลากสูตรเอาไว้แล้วนะครับ เราแค่ดึงสูตรลงมาก็ได้นะครับ ส่วนช่องกลุ่มนี้จะเป็นช่องที่เราจะต้องกรอกข้อมูลนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น วันที่อันนี้จะมี drop down นะครับ ให้เราเลือก drop down เอา เราจะไม่สามารถพิมพ์อะไรลงไปได้นะครับ เราก็เลือกสมมติอย่างเช่น วันที่หนึ่งมกรานะครับ พอเราเลือกเป็นหนึ่งมกราจะเห็นว่าสูตรตรงนี้มันเปลี่ยนไปเลย ถูกไหมครับ เพราะว่าผมตั้งค่าเอาไว้แล้ว แล้วก็เรามีรายได้หรือค่าใช้จ่ายประเภทไหนนะครับ เราก็เลือกไปว่าเป็นรายได้หรือค่าใช้จ่ายตรงประเภทนะครับ แล้วก็กลุ่มรายได้ค่าใช้จ่าย ตรงนี้พอเลือก drop down ลงมานะครับ ให้ลากตัวนี้ขึ้นไปหน่อยๆนะครับ เราจะเห็นข้อมูล ที่เราได้ตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ สมมติว่าวันที่หนึ่งมกราเนี่ยเราได้เงินเดือน หรือว่าเรามีเงินเดือนนะครับ ตรงรายละเอียดตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมให้เราเข้าใจ ในที่นี้จะไม่ขอใส่ละกันนะครับ ในเดือนหนึ่งเนี่ยวันที่หนึ่งเลย เราได้รับเงินเดือนมาทั้งหมด สมมติเช่น ห้าหมื่น บาทนะครับ เราก็ใส่ยอดรายได้ที่เรามีไป ห้าหมื่น บาทนะครับ ทีนี้สมมุตินะครับว่าวันที่สองนะครับ อันนี้จะเห็นว่ามันเป็นสูตรอยู่ มันเป็นสูตรไว้อยู่แล้วนะครับ อันนี้เราเพียงแค่ลากตรงนี้ลงมานะครับ ให้มันเป็นสูตร ข้อมูลสูตรตรงนี้มันก็จะโชว์เลยนะครับ ว่านี้เป็นของเดือนหนึ่ง แล้วก็เป็นของปี สองพันสิบหก นะครับ เรามีรายได้อีกละกันนะครับ วันที่สอง เรามีตัวรายได้จากการขายของออนไลน์นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นจำนวน ห้าพัน บาท สมมุติว่ามาวันที่สามนะครับ อันนี้ก็ลากสูตรลงมาเหมือนเดิมนะครับ เรามีรายได้นะครับ จากการได้รับโบนัสจากบริษัทละกันนะครับ จำนวนทั้งสิ้น สามหมื่น บาทละกันนะครับ ทีนี้ถัดมาสมมุติว่าวันที่สี่นะครับ คราวนี้อันนี้ก็ลากสูตรเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เราไม่ได้มีรายได้แล้ว แต่ว่าเรามีตัวค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายเราเนี่ยก็ประกอบไปด้วยหลายตัวเลยนะครับ เรามีค่าอาหารนะครับ ในวันที่สี่จำนวนกินหรูหน่อยก็อาจจะมื้อละ สองพัน นะครับ สมมุติว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้เราทำเป็นเครื่องหมายติดลบเอาไว้นะครับ สองพัน บาท แล้วก็เรายังมีค่าใช้จ่ายตัวอื่นๆอีกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นวันที่ห้า อันนี้ก็ให้ลากสูตรลงมานะครับ ไม่ต้องกรอกข้อมูล แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่เป็นตัวค่าเช่าห้องพักนะครับ สมมุติว่าอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับอันนี้สมมุติว่าเราสรุปของเดือนหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราลองมาดูหากว่าเป็นของเดือนสองกันบ้างนะครับ ของเดือนสองเนี่ยสมมุติว่าคล้ายๆเดิมเลย อันนี้ลากสูตรลงมานะครับ จะเห็นว่าตรงสูตรเนี่ยมันก็จะแสดงว่าเป็นเดือนสอง แล้วก็เป็นปี สองพันสิบหก หรือว่าปี สองห้าห้าเก้า นะครับ เหมือนเดิมเรามีรายได้จากเงินเดือนนะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นพนักงานประจำอยู่จำนวน ห้าหมื่น บาทเช่นเดิมนะครับ สมมุติต่อนะครับ วันที่สองกุมภาเรา ลากสูตรมาเหมือนเดิมนะครับ เรามีรายได้จากการขายของออนไลน์นะครับ เช่นเดิม เนื่องจากว่าเป็นอาชีพเสริมของเรานะครับ สมมุติคราวนี้เราขายได้ประมาณ สามพัน บาทละกันนะครับ แล้วก็วันที่สองเหมือนเดิมนะครับ วันที่สองเหมือนเดิม สมมุติว่าคราวนี้เรามีตัวรายได้นะครับ จากการ ค่าเช่าด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเดือนนี้เราปล่อยเช่าบ้านได้สมมตินะครับจำนวน ห้าพัน บาท อ่า แล้วก็รายได้ในเดือนสองจะมีเท่านี้ละกันนะครับ ยกตัวอย่าง แล้วก็ ลองมาดู ค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายสมมติว่าในวันที่สามเนี่ยเรามีค่าใช้จ่าย อันนี้ลากลงมาได้นะครับ มีค่าใช้จ่ายที่เป็น เอาค่าใช้จ่ายอื่นๆบ้างนะครับ เช่น ค่าเช่าห้องพักนะครับ อันนี้ค่าเช่าห้องพักเราโดนเดือนละ ห้าพัน อยู่แล้วนะครับ เราก็กรอกไป ห้าพัน สมมติ แล้วก็สมมติว่าวันที่สี่ วันที่ห้าละกันนะครับ ลากสูตรลงมาตรงนี้ได้เลย ค่าใช้จ่าย ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรามีค่าน้ำประปานะครับจำนวน ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็วันที่ห้าเช่นเดียวกัน ลากสูตรลงมานะครับ ตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็ลากสูตร เรามีตัวค่าใช้จ่าย ที่เป็นค่าไฟฟ้าละกันนะครับจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับ อย่าลืมนะครับ หากเป็นรายได้ให้ใส่เครื่องหมายบวก หากเป็นค่าใช้จ่ายให้ใส่เครื่องหมายลบนะครับ พอเราลงข้อมูลรายได้กับค่าใช้จ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองเดือน อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ เราก็ให้มาดูตัวหน้ารายงานตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ให้มากดตรงสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ ตรงคลิกทางด้านซ้ายก่อนนะครับ มันจะขึ้นตารางแบบนี้มาให้นะครับ แล้วก็ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วกด refresh นะครับ พอ refresh แล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตารายงานที่ออกมาสวยงามแบบนี้นะครับ ซึ่งในรายงานนี้นะครับ ก็จะมีการสรุปรายได้ว่าแต่ละเดือนเนี่ย เรามีรายได้จากอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เป็นจำนวนเท่าไหร่ รวมรายได้ได้เท่าไหร่นะครับ แล้วเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีรวมค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วก็มีตัวรายได้มากกว่ารายจ่ายในแต่ละเดือนคือเท่าไหร่ นั่นก็คือตัวเงินออมของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เราก็จะมี report หน้าตาสวยงามสรุปด้วยนะครับ ว่ารายได้ แต่ละประเภทจะเป็นส่วนที่เป็น แท่งข้างบนนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายก็จะเป็นส่วนที่เป็นแท่งข้างล่างนะครับ เราก็สามารถดูให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ ว่ารายได้หรือค่าใช้จ่ายของเราตัวไหนเป็นตัวที่เยอะในแต่ละเดือนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเดือนหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเดือนสองนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับ หากเราไม่อยากดูเป็นรายเดือนนะครับ เราสามารถดูเป็นรายวันได้เช่นเดียวกันนะครับ หากเราต้องการดูเป็นรายวันนะครับ ก็เพียงให้เราลากนะครับ คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ลากเครื่องหมายวันที่ให้มาแปะไว้อยู่บนตัวเดือนตรงนี้นะครับ ฟึบ พอลากขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าจากรายงานที่เป็นรายเดือนนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นรายวันนะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ จะเห็นรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายในแต่ละวัน แล้วเราก็จะสามารถสรุปรายได้มากกว่ารายจ่าย หรือว่าค่าใช้จ่ายมากกว่ารายได้ในแต่ละวันออกมาได้เลยนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีกราฟโชว์ให้เห็นตัว รายได้ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในแต่ละวันตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้หากเราต้องการเปลี่ยนจากวันให้เป็นเดือนนะครับ ก็ให้เราคลิกซ้ายตรงวันที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากมันออกไปจากตารางนี่ แล้วก็จะได้สรุปตัว บัญชีรายรับรายจ่ายที่เป็นรายเดือนหน้าตาออกมาสวยงามเช่นนี้นะครับ ขอบคุณครับ